รายการต่อไปนี้รายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกๆวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนครบรถครับรายการที่พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับรถยนต์ของคุณนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะครับวิธีการขับขับอย่างไรให้ปลอดภัยขับอย่างไรให้ประหยัดตลอดจนครับการบำรุงดูแลรักษารถยนต์การแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดกับรถยนต์ของคุณตัวของของคุณเองครับซึ่งเรื่องต่างๆแบบนี้สามารถติดตามได้ในรายการคนครบรถครับและในวันนี้ครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวยังน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมครับสัมภาระต่างๆนะครับที่อยู่ในรถของเรานะครับอยู่มากจนเกินไปครับจนอาจจะเรียกได้ว่าเป็นสัมภาระก็ได้แต่อุปกรณ์และเครื่องมือมือที่เป็นเป็นจริงๆนะครับที่เรานั้นต้องพกพาไปไปกับรถต้องมีอะไรบ้างต้องถามวิทยากรของเราในวันนี้ครับอาจารย์สมปองคงนิ่มครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับครับ
นอกจากสัมภาระมันมากมายในรถเราคนโอ้โหของเลย
ครับ
บางทีไม่จำเป็นกลายเป็นสัมภาระไป
ครับครับ
เครื่องที่จำเป็นเป็นจริงๆเนี่ยคืออะไรคืออะไรบ้างครับ
ครับครับเครื่องมือนะฮะมันก็มีอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะที่ติดรถ
ครับ
นะครับ มีมากอย่างยกตัวอย่างง่ายๆว่าเวลาเราซื้อรถใหม่
ครับ
เขาจะต้องมีเครื่องมือมาให้เรา
อืม
นะฮะ แต่เป็นเครื่องมือเบื้องต้นที่ติดมากับรถเท่านั้น
ครับ
นะครับซึ่งเราจะมาดูนะครับว่าโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยเครื่องมือมีอะไรบ้างนะครับ
ครับ อืม
เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูในรูปนะครับว่าเครื่องมือพวกนี้ควรจะต้องมีในรถ
ครับ
ไม่ว่ารถมือ แรกๆหรือมือสองมือสามพวกนี้
ครับ
นะฮะเราจะสังเกตเห็นนะครับในรูปนี้อันนี้เป็น แม่แรง
แม่แรงครับ
ใช้สำหรับยกรถ
ครับ
ในกรณีที่ยางแบน นะ
อืม
อันนี้เป็นรถปิกอัพ
ครับ
นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นรถเก๋งก็อีกแบบหนึ่งเพราะว่าความสูงมันไม่เท่ากัน
อืม ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็เมื่อมีตัวแม่แรงยกรถ
ครับ
ก็จะมีด้ามต่อต่างๆ
อื
เพราะบางที
ม
นะฮะมันอยู่ข้างในแล้วก็อาจจะมีด้ามต่อต่างๆแล้วก็มีด้ามสำหรับหมุนนะครับ
ครับ
ซึ่ง ประแจเนี่ยนะครับประแจถอดล้อเนี่ยบางทีมันจะมีรูอยู่เพื่อที่ใช้สำหรับหมุนได้ด้วย
อ
เพื่อืให้แม่แรงขึ้นลงตามต้องการ
ม ครับ
นะอันนี้ควรจะต้องมีทุกคันครับไม่ว่ารถเก่ารถใหม่
ครับ
นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะที่มีคีม
ครับ
นะคีมก็อาจจะมีหนึ่งอันที่เขาให้มาโดยมากเดี๋ยวนี้ให้มาแค่อย่างละอัน
ครับ
นะฮะแล้วก็ไขควง
อืม
ไขควงชนิดนี้เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนด้ามได้นะครับ
ครับ
มีทั้งไขควงปากเป็นแฉกปากแฉก
ปากแบนอืมปากแฉก
อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเครื่องมือ
ครับ
นะครับเครื่องมือพวกนี้ก็ใช้สำหรับถอดขั้วแบตเตอรี่
อื
ในกรณีที่เราต้องการถอดขั้วแบตเตอรี่แต่ก็มีแค่นี้เองครับ
ม ครับ อืม
ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่เท่านี้เอง
มันเพียงพอต่อความ เอ่อ การใช้งานเวลามีปัญหากับรถไหมอืม
รถเสีย รถเสียถ้ารถเสียเนี่ยนะถ้ายางแบนพอ
ครับ
ถ้ายางแบนก็ถือว่าใช้ได้หรือจะถอดขั้วแบตเตอรี่ออกก็นับว่าคงเพียงพอ
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดเวลารถเสียยามค่ำคืนล่ะครับ
อืม
ก็ไม่ได้
ครับ
ไม่พอแน่ต้องมีอุปกรณ์เพิ่มเติม
อืม ครับ
นะฮะหรือเวลารถเสียเนี่ยเราควรจะต้องมีป้ายสะท้อนแสงด้วย
อื
ติดไว้ในรถ
ม ครับผม
บ้านเรามีกฎหมายนะครับ
อ๋อ มีด้วยเหรอครับ
มีกฎหมายถ้ารถเสีย ต้องจอดรถในที่ที่ปลอดภัย
ครับ
แล้วให้เอาป้าย
อืม
นะสามเหลี่ยมสะท้อนแสงเนี่ยวางห่างจากตัวรถ
ครับ
ไม่น้อยกว่าห้าสิบเมตร
อ
นะคืรับ
ม
และถ้าหากว่าเป็น สวนทางก็วางข้างหน้าด้วยอย่างน้อยๆต้องมีสองอัน
ครับ อืม
มีสองอัน
ครับ
นะครับเราจะสังเกตเห็นป้ายสะท้อนแสงนะฮะที่ที่อยู่ทางด้านหน้าเนี่ยนะครับตัวนี้
ครับ
นะคุณผู้ชมมีหรือยังครับ
ผมคนหนึ่งนะครับอาจารย์ครับ ที่ไม่มีแน่นอน
ความจริงต้องมี
อืม
เวลาซื้อรถยนต์เนี่ยทางบริษัทผู้ผลิตเนี่ยน่าจะต้องมีให้เพราะมันมีกฎหมาย
ครับ อืม ครับ
ใช่ไหมครับทุกวันนี้เป็นไงฮะถ้ารถเสียที่เห็นเห็น
ก็เอาถังน้ำมันบ้างอะไรมาวางบ้าง
ล้ออะไร
ยางอะไหล่บ้าง
กิ่งไม้
นะครับกิ่งไม้
นะฮะถ้ากลางคืนมันไม่สะท้อนแสง
ไม่เห็นแน่นอน
แล้วอุบัติเหตุเป็นจำนวนมากเกิดจากรถเสียแล้วคนที่วิ่งไม่รู้บางทีมันอยู่ในมุมอับช่วงโค้งช่วงอะไรพวกนี้
อืม ครับผม ครับ นะครับ อ้าว แล้วมีอุปกรณ์อะไรอีกเพิ่มฮะ
เพราะว่าป้ายสามเหลี่ยมนี่ถือว่าสำคัญใช้ตอนรถเสียแล้ว
ครับ อืม ครับ
นะฮะ สิ่งที่อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือที่เคาะกระจก นี่
อืม
เคาะกระจก
ครับ
บางทีรถเกิดตกลงไปในน้ำ
อืม
นะ มีอุบัติเหตุบ่อยๆ
ครับ
นะฮะ ที่จอดอยู่ใกล้ๆนะฮะแม่น้ำใกล้ทะเลนะฮะแล้วรถจมน้ำลงไป
ครับ ครับ
นะผู้ขับขี่ผู้โดยสารเสียชีวิตหมดไม่รู้จะออกทางไหน นะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
รถบางรุ่นที่ใช้กระจกไฟฟ้า
ครับ
นะฮะบางทีลงไปในน้ำเนี่ย
มันช็อตไง
ไฟมันก็หมดแล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยในต่างประเทศเขาบอกว่าจมลงไปในน้ำประมาณหนึ่งชั่วโมงไฟถึงจะหมด
อืม
แต่ในเมืองไทยเนี่ยผมก็ยังไม่เคยทดลอง
ครับ
ถามบริษัทผู้ผลิตรถเขาก็ยังไม่เคยทดลองเหมือนกัน
เคยลองไหม <chuckles>
ว่ามันจะนานกี่นาทีไฟมันถึงหมดหม้อ
อ
นะคืรับเพราะฉะนั้นทางที่ดีก็ขอให้มีตัวนี้ไว้บ้าง
ม ครับ
นะครับตัวนี้ก็เอาไว้เคาะกระจก
อืม
นะฮะเคาะกระจกและอีกส่วนหนึ่งตัวนี้เอาไว้ตัดเข็มขัดนิรภัย
อ
นะฮะ
ืม
ซึ่งนับว่าสำคัญเหมือนกัน
ครับ
นะเข็มขัดนิรภัยเนี่ยบางทีเนี่ยรถมัน นะฮะกลิ้งหรือรถมันไปชนต้นไม้หรือมันไฟลุกอะไรมันปลดไม่ออกในบางกรณีนะฮะ
ครับ อืมอืม
อันนี้เราให้เห็นถึงการตัดเข็มขัดนิรภัย นะครับ เพราะบางทีเนี่ยเข็มขัดมันล็อกมีวิธีเดียวเท่านั้นเราจะต้องตัดเข็มขัดนิรภัยออก
อ
นะคืรับ
ม
แล้วเราจะสังเกตเห็นว่าการเคาะเนี่ยเราใช้ส่วนแหลมๆเคาะ นะกระจกอันนี้เป็นกระจก temper นะครับเป็นเม็ดข้าวโพด นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีเครื่องมือใช้เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วก็สามารถหยิบใช้ได้ทันท่วงทีแต่ต้องเอาไว้ใกล้ๆมือนะครับอย่าไปไว้ที่ฝากระโปรงหลังเด็ดขาด
ครับ อืม อาจารย์ครับ นอกจากป้ายสามเหลี่ยมสะท้อนแสงแล้วนะครับ ที่เคาะกระจก
ที่ ครับ
นะครับ แล้วก็ที่ตัดสายเข็มขัดนิรภัย
ครับ
มันยังควรที่จะมีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ครับ ก็ควรจะต้องมีสายพ่วงแบตเตอรี่
อ
นะคืรับเพราะว่าฮะบางทีแบตเตอรี่หมด
ม ครับ
นะฮะ ดังที่ได้เคยเรียนให้กับคุณผู้ชมได้ทราบไว้ว่าถ้ารถเกียร์อัตโนมัติเนี่ย
ครับ
ถ้าแบตเตอรี่มีไฟไม่พอมันเข็นไม่ติด
อืม
ไม่ติด
ครับ
ก็ต้องมีวิธีเดียวก็คือพ่วงแบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นสายพ่วงแบตเตอรี่ควรจะต้องมีเอาไว้ด้วย
อืม ครับผม
ขับรถเดินทางไกลโดยเฉพาะรถเกียร์อัตโนมัติ
ครับ
มันไม่แน่อาจจะต้องใช้ครับหรือช่วยเหลือคนอื่นก็ได้ถ้าเรามี
อืม ครับผม ครับผม
ครับ
นะครับ เอาละฮะ นี่คือที่พ่วงแบตเตอรี่นั่นเอง
ครับ
นะครับผม แล้วยังมีอะไรอีกไหมฮะ
ก็ที่เติมลม
อ
ที่เติมลมื
ม
ที่เติมลมอย่างในภาพเนี่ยนะครับ
ครับ
คุณสุภาพสตรีนะครับบางทีขับรถไปยางแบนจะเปลี่ยนตรงนั้นคงยังไม่ได้
อืม ครับ
นะครับ เพราะว่า สุภาพสตรีนี้บางทีเนี่ยจะมาถอดลงถอดล้ออะไรต่างลำบากน่าเห็นใจ
อืม ครับผม
นะครับก็ควรจะต้องมีปั๊มลม นะไฟฟ้า
ครับ
นะไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับใช้สำหรับเสียบ
ครับ
เข้าที่ที่จุดบุหรี่
อืม
นะเราเอาที่จุดบุหรี่ออกแล้วก็เอาตัวนี้เสียบเข้าไป
ครับ ครับ
นะฮะ มันก็จะทำงานนะมีสวิตช์ปิดเปิดตัวนี้ก็ สูบนะฮะต่อเข้ากับตรง จุ๊บ
ครับ
นะอย่างนี้ไม่ต้องไปโยกนะครับเพราะไอ้ปั๊มลมเนี่ยบางรุ่นมันใช้โยก
ครับ
นะโยกไปนะอันนี้ยังไม่ต้องเปลี่ยนทันที
อืม ครับ
เราสูบลมให้พอขับได้ไปก่อน
อื
นะครับอันนี้นับว่ามีประโยชน์มากๆเลย
ม ครับ
นะครับในการขับรถเดินทางไกลเพราะเรื่องยางแบนเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรี
ครับ
นะครับราคาไม่แพง
อืม ครับ
นะครับตัวนี้จะมี บอกด้วยว่า
เกวัดด้วยใช่ไหมว่าเติมลมเท่าไหร่อืม
แรงดันเท่าไหร่ นะครับตอนนี้
ครับ
นะครับ หรืออาจจะไปซื้อ เกจวัด ซึ่งเกจวัดลมเนี่ยบางทีเขาไม่แถมมาให้นะครับ
อืม ครับ
เราก็ต้องไปหาซื้อเอง
อ
นะบางคนบอกว่าถ้าเติมตามปั๊มล่ะ
ื ม
ปั๊มบางแห่งนี้ก็ไม่เที่ยงตรง
ครับ
นะครับเข็มบางทีเกินศูนย์ก็มีเพราะใช้กันหลายชนิดรถ
อืม อื
นะฮะเพราะฉะนั้น
ม
เราควรจะมีของเราเอง
มีของเราอืมของส่วนตัวเลย
แล้วเลือกใช้ที่มีคุณภาพดีหน่อย
อืม
นะครับอันนี้ก็สำคัญนะน่าจะมีรถติดรถไว้ครับ
ครับผม และเอ่อสายที่ลากรถนะฮะ อาจารย์ครับ สมควรที่จะมีไหมฮะ
ควรจะมีเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่แน่รถบางครั้งเนี่ยเกิดเครื่องสตาร์ทไม่ติดอย่างรถที่ใช้สายพาน
อืม อืม
timing อย่างเงี้ย
ครับ
นะบางทีสายพานมันขาด
อืม
ไม่สามารถที่จะติดเครื่องยนต์ได้ก็ต้องลาก
ครับ อื
นะครับ
ม
สายพวกนี้นะครับสายลากรถนะอย่างในรูปหรือว่าในของจริงที่ผมโชว์ให้เห็นเนี่ยควรจะมีเอาไว้
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่ง บางครั้งจำเป็นต้องใช้
ครับ
ต้องใช้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ย นะบางครั้งเนี่ยถ้าเราดูเผินๆว่าไม่น่าจะมีติดรถไว้ก็กินน้ำมันเปล่าๆอันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่
อืม ครับ จำเป็นเลย
จำเป็นอย่างยิ่ง
อย่างอื่นรกกว่านี้เรายังขนใส่รถซะอื้อหือเต็มไปหมดเลย
ครับ แต่ว่าเราใส่ห่อใส่อะไรให้เรียบร้อยดูจะดีหน่อย
อืมเป็นกล่องเครื่องมือของเรานั่นเองในรถนะครับ
ครับครับ
นะฮะ และอยากนอกจากอุปกรณ์ในส่วนของที่ใช้ในการลากจูงแล้วนะฮะ ยังมีอะไรที่จำเป็นอีกไหมครับ
ถ้ารถเสียในเวลากลางคืน
อื
นะ
ม
จะต้องมีไฟฉาย
ครับ
นะหรือถ้าหากว่าเรามีอุปกรณ์ชนิดนี้
ครับ
นะครับ แบบนี้เราใช้ไฟจาก นะฮะแบตเตอรี่รถยนต์
แบตเตอรี่ได้เลย
โดยเราถอดที่จุดบุหรี่ออก
ครับ
แล้วสวมไปนะฮะ
อืม
ตัวนี้ก็จะสว่างแล้วก็สามารถฉายได้เพราะบางทีเครื่องยนต์มันสตาร์ทไม่ติดมันอาจจะเสียที่ห้องเครื่อง
ครับ ครับ
นะฮะเราเปิดฝากระโปรงมาเนี่ยมันมองไม่เห็น
อืม
ถ้าหากว่าเรามีอุปกรณ์ชนิดนี้
ครับ
จะเห็นชัดเจนว่าอะไรบ้างเกิดอะไรบ้างสายไฟไหม้หรือไม่ พวกนี้สะดวก
อืม
นะครับแล้วก็ราคาก็ไม่แพง
ครับผม ครับ
นะครับควรจะมีไว้ในรถยนต์
อืม
ยามรถเสียกลางค่ำกลางคืน
ครับ
นะครับ
อ้าว
ไฟก็ไม่มี
แล้วอย่างกรณี
นะถนนบางแห่ง
ถ้าเกิดรถเสียครับอาจารย์
ครับ
กลางคืนเช่นเดียวกัน ไฟเฟยอะไรพวกนี้ก็ไม่มี
ครับ
จะทำยังไงดีครับอาจารย์ครับ
คือคนไม่พร้อมอะอย่างเงี้ยไม่ได้เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือให้พร้อม
อืม
นะลำบากแล้ว
อืม ครับ
แล้วเสี่ยงต่อมิจฉาชีพด้วย
อืม
ถ้าขับไปตัวคนเดียวก็เครียดอยู่แล้วรถเสียนี่เครียดอยู่แล้ว
ครับ ครับ อื
นะครับพอถึงสถานการณ์จริงๆเนี่ยบางที
ม
ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเราต้องเตรียมเครื่องมือเพราะเราเดินทางไกล
อืม ครับผม
ถ้าในกทมก็ยังไม่เท่าไหร่ฮะเพราะไฟสว่าง
อืม
ทุกที่
ครับ
นะครับแล้วก็รถแท็กซี่เยอะแยะหมด ถ้าไปเสียในต่างจังหวัดนะฮะและบริเวณนั้นก็ไม่ค่อยมีรถวิ่งเลย
อืม ครับ
นะครับเนี่ยแหละครับจะเป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะทำให้ผู้ขับขี่หนักใจ
อืม เราควรเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมไว้
ครับครับ
นะครับผม และและนอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์อะไรที่สำคัญอีกไหมครับอาจารย์ครับ
พวกเครื่องดับเพลิงในรถ
จำเป็นเหรอครับอาจารย์ครับ
ครับก็บางทีมันมีสายไฟไหม้อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับถ้าไหม้มากหรือรถที่ติดแก๊สได้กลิ่นแก๊สรั่วนี่ต้องระวังให้มากๆแล้ว
อืม ครับ อืมครับ
นะครับ ควรจะต้องมีเครื่องดับเพลิงเอาไว้
ครับ
นะครับและเวลาวางเราจะมาดูในรูปนะครับในรูปเนี่ยเขาจะวางนะฮะตรงข้ามคนขับนะฮะเบาะที่ตรงข้ามคนขับ
ครับ อืม
นะฮะ เพื่อที่จะหยิบใช้ได้ทันท่วงที
อันนี้คือฝั่งที่นั่งข้างๆคนขับเหรอครับอาจารย์
ตรงข้ามคนขับตรงข้ามคนขับ
ตรงข้ามคนขับ
นะครับ
อืม
ในกรณีที่ เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเราสามารถหยิบใช้ได้ทันท่วงที นะดึงออกมาแล้วก็ฉีดเลย
อืม
นะครับถ้าไม่มี
อืม ครับ
เล็กๆน้อยๆเหล่านี้มันอาจจะทำให้ไฟไหม้รถได้เยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวนี้ไฟไหม้รถเนี่ย
อืม ครับผมส่วนใหญ่เท่าที่ผมสังเกตตอนนี้ก็คือในส่วนของรถที่ติดแก๊ส จะมีปัญหามีข่าวเยอะเหมือนกัน
มีส่วนครับ มันรั่วเนี่ยอาจจะเกิดได้
อืม วิธีการใช้งานอะไรครับอาจารย์ครับ
ก็จริงๆแล้วคู่มือมันมีอยู่แล้วนะครับที่ตัวนะเราถอดสลักออกมาก็ฉีดไปในบริเวณที่มันมีไฟลุก
อ
นะครับ
ื
อันนี้ก็จะบรรเทาลงได้
ม ครับผม
นะครับซึ่งในต่างประเทศเขาถือว่ามีความสำคัญมากของพวกนี้
อืม
นะครับ
ครับผม นะฮะ แล้วมีอุปกรณ์อะไรที่สำคัญไหมฮะ หรือว่าวิธีอะไรที่เราสามารถจะแก้ไขปัญหาแบบเบื้องต้นแบบนี้ได้ครับอาจารย์ครับ
ครับอย่างเดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ใช้กล่องคอมพิวเตอร์ควบคุม
ครับ
สายไฟเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
นะและบางทีเนี่ยสายมันอาจจะขาดหรือไม่ขาดไฟมาหรือไม่มา
ครับ
เราก็ไม่มีวิธีไหนที่ดีไปกว่ามีไขควงเช็คไฟในรถยนต์สักอันหนึ่ง
อืมอืม
อันหนึ่งก็ราคาประมาณเจ็ดสิบบาท
ครับ
นะครับเราอยากจะเช็คว่าจุดนั้นจุดนี้ไฟมีหรือไม่มี
ครับ
ฟิวขาดหรือไม่ขาดไม่ต้องดึงฟิวออกมาละครับ
ครับ
เราก็สามารถเช็คได้นะเรามาดูในรูปนะครับท่านจะสังเกตเห็นนะครับ
อืม
ไฟในรถยนต์เนี่ยนะครับเป็นไฟสิบสองโวลต์
ครับ
ดี ซี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราอยากจะรู้ว่าไฟมาตามจุดนี้หรือไม่เราก็ใช้ไขควงซึ่งมีปลายแหลมเนี่ยจี้นะปลายเส้นนี้ก็คีบกราวถ้าไฟโชว์ก็แสดงว่า ไฟมาเส้นนี้เราก็ไล่ไป นะฮะตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ช่วยได้มากทีเดียว
อืม ครับผม
นะครับเรียกว่าไขควงเช็คไฟในรถยนต์ สิบสองโวลต์
อืม
ดี ซี นะครับ
ครับผม ก็คือจะมีในส่วนของ ที่บอกเป็นกราวด้วยใช่ไหมที่เอาไปหนีบกับอืม
ครับคีบคีบก็คือที่เป็นกราว แล้วก็อีกสายหนึ่งอีกปลายแหลมๆน่ะจี้ที่ขั้วที่มันมีไฟ
อืม อืมครับ
นะครับ ถ้าจี้ไปแล้วมันไม่มีไฟเนี่ยก็แสดงว่ามันต้องขาดขาดแล้วก็ต้องไปเช็คที่ฟิวส์ นะครับไม่ใช่ว่าดึงออกมาแล้วเขี่ยเขี่ยเขี่ย
อืม <chuckles>
นะฮะหมดสมัยแล้วครับเดี๋ยวนี้
ครับ
คอมพิวเตอร์กล่องคอมพิวเตอร์พังหมดนะพวกนี้
ผมเคยเห็นอย่างตามบ้านทั่วไปเป็นไขควงวัดไฟที่ใช้มือเราเนี่ยเป็นสื่อ
อ๋ออันนั้นไม่ใช่
ใช่ไหมฮะ
ถ้าไฟบ้านมันเป็นไฟ เอ ซี
อืม
นะสองร้อยยี่สิบโวลต์ เอ ซี
ครับ
เป็นกระแสสลับ
ครับ
นะแต่ในรถยนต์แบตเตอรี่เนี่ยมันสิบสองโวลต์เป็นไฟตรง นะครับไอตัวที่แปลงกระแสไฟจากกระแสสลับไดชาร์จเนี่ยมันจะมีตัวไดโอดเป็นตัวแปลงกระแสเพราะฉะนั้นในรถยนต์เนี่ยเป็นไฟสิบสองโวลต์
อืม ครับ อืม
ดี ซี ไฟบ้านมันสองร้อยยี่สิบโวลต์เอามาใช้กับรถยนต์ไม่ได้
อืม ยี่สิบโวลต์ ไม่ได้นะครับผม
ไขควงคนละอย่างกัน
อ่า หลายคนเดี๋ยวสับสนนะครับว่าอ้าว
นะครับ ครับ
เช็คไฟเหมือนกัน วัดไฟเหมือนกัน
ครับ
ไม่ได้นะครับผม
ไม่ได้
เอาละฮะ ที่เห็นในรูปนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ของอาจารย์เปิดดูนี่คือเป็นกล่องอุปกรณ์
ครับ
ที่เราจัดรวมกันหมดเลย
เขาเตรียมมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ
อืม
ท่านจะสังเกตเห็นนะครับมันอยู่ในชุดเดียวกัน
ครับ
มีทั้งชุดปฐมพยาบาลด้วย
อื
เห็นไหมครับ
ม
เพราะว่าบางทีเวลาเราขับรถผู้โดยสารในรถเนี่ยอาจจะเมารถ
อืม
ถ้าคนแก่อายุมากๆหน่อยเด็กบางทียังเมารถเลยครับ
เมาเมาเหมือนกันครับ
เมารถทำยังไงฮะก็มีชุดปฐมพยาบาล นะอาจจะมียาดมยาหอมอะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะครับยาหม่อง
อืม
ช่วยได้ครับแล้วก็มีเทปพันสายไฟพวกเนี้ยนะบางทีอาจจะเป็นต้องใช้หรือคัตเตอร์
อืม อืม ครับ
โซเนกเวลาฝนตกๆเราจะสังเกตเห็นรถเสียกันอยู่เรื่อยรถเบนซิน
ครับ
นะรถรุ่นเก่าๆก็มีนะบ้านเราเนี่ยไม่ใช่ว่ามีเฉพาะรถใหม่ๆอย่างเดียว
ครับ
สิบปียังมีวิ่งไหมครับ
ของผมว่าเกินสิบปีครับอาจารย์
อ๋อยี่สิบปีก็มีเพราะฉะนั้นเจอฝนบางทีเสียกันเยอะแยะบ้านเรา
<laughs> ครับ ครับ อ้าว มีวิธีการป้องกันยังไงโซนิกเนี่ยฮะ
พวกนี้ถ้าหากว่าที่มันเสียส่วนใหญ่มันก็มาที่ระบบจุดระเบิด นะฮะน้ำมันไปเข้าที่จานจ่ายนะเราก็ถอดจานจ่ายก็เอาโซเนกฉีดทำความสะอาดมันก็จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้บ้าง
อืม ครับ อ
นะครับโซเนกที่เขาฉีดฉีดกัน
ืม ครับ
นะครับอันนี้ก็ควรจะมีเอาไว้
อืม นะครับผม
มีเอาไว้นะครับ
นะฮะ
แล้วก็มีอุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับที่ใส่เอาไว้ถุงมือก็น่าจะมีเหมือนกัน
ครับ อืม
ถุงมือ
ครับ
นะครับเพราะว่าบางทีมือไม้เราเนี่ยนะฮะ เวลาจะไปจับกับชิ้นส่วนมันก็ร้อนเกินไปแล้วก็ไม่สกปรกก็มีถุงมือเอาไว้ผ้าเช็ดรถก็ควรมีไว้ด้วย
ครับ อื
นะ
ม
บางคันเนี่ยนะครับผ้าเช็ดรถก็ไม่มีเลย
ครับ
นะ เวลารถมีปัญหาก็ไม่รู้จะทำอย่างไร นะอันนี้ก็อยากจะฝากคุณผู้ชมไว้ว่าก่อนที่เราจะไปทางไกลนะควรจะมีเครื่องมือนะที่สำคัญสำคัญเอาไว้
อืม อื
นะครับ
ม นะครับ เอางี้ดีกว่าครับอาจารย์ครับ ถามอาจารย์เลยดีกว่า อาจารย์พูดถึงในเรื่องของการ เราที่อุปกรณ์ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเดินทางใกล้เดินทางไกล
ครับผม ครับ
ถ้าเราจะเดินทางไกลนะครับ นอกจากที่เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์เหล่านี้ไปแล้ว เราต้องตรวจเช็คอะไรได้บ้างอืม
อ๋อการตรวจเช็ครถเนี่ยนะซึ่งเราได้พูดกันเสมอนะตั้งแต่ครั้งแรกๆเนี่ยคือ
ครับ
B Wagon การตรวจสภาพรถก่อนใช้งานมีคำนิยามง่ายๆว่า B Wagon
อืม ครับ อ
นะครับ
ืม
ตัวแรกตัว B
ครับ
ตรวจน้ำมันเบรก
อืม
น้ำมันเบรกก็ไม่ได้เติมกันทุกวันนะถ้าพูดกันจริงๆแล้ว
ครับ ครับ
นะครับเบรกมือใช้ได้ไม่ได้เราก็พูดไปแล้ว
ครับ
นะครับเวลาขับรถเหยียบเบรกยุบลงไปต่ำหรือไม่เราก็พูดไปแล้ว
ครับ
เบรกปัดไม่ปัดเราก็ได้พูดกันไปแล้ว
อืม
นะครับนั่นคือตัว B
ครับ
นะน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์น้ำมันคลัตช์น้ำมันเบรกก็เหมือนกัน
อืม
นะฮะมีระดับบอกขีดบนขีดล่างเราก็ไม่ได้เติมกันทุกวันหรอกครับพวกนี้
ครับ
นะครับต่อมาตัว E
ครับ
ไฟฟ้า
อืม
ไฟฟ้าแบตเตอรี่แบตเตอรี่ถ้าเราซื้อแบตทั่วๆไปก็ดูแลน้ำกลั่น
ครับ
เติมน้ำกลั่นก็ไม่ใช่เรื่องยาก
อืม
และไม่ใช่เติมกันทุกวัน
ครับ
อย่างน้อยก็เดือนละครั้ง
ครับ
นะขี้เกลือเกาะที่ขั้วเราก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้แล้วขี้เกลือไม่ใช่เกาะกันทุกวัน
อืม ครับ
นะครับ ตัวโคมไฟต่างๆไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟฉุกเฉินพวกนี้
อืม
ผู้ขับขี่สามารถที่จะตรวจเช็คได้ถ้าไม่ติดก็ตรวจฟิวส์ฟิวส์ไม่ขาดก็หลอดขาด
อืม ก็มีอยู่แค่นี้แหละครับอืม
นะครับนี่ก็คือตัว E
ครับ
ตัว W น้ำน้ำก็ไม่ได้เติมทุกวัน
ครับ อืม
ขับรถสังเกตเกจความร้อนไว้
ครับ
นะถ้าวันใดเกจความร้อนมันขึ้นเกินกึ่งกลางจอดรถดู
อืม
มันอาจจะรั่วรั่ว ถ้าหากว่าเราตรวจเช็คแบบนี้มันก็ไม่เสียหายหรอกครับเครื่องยนต์ใครที่ปล่อยให้เครื่องยนต์
ครับ อืม
heat เนี่ยโอ้โหแย่จริงๆเลยไม่ได้ดูแลเลยเครื่องจะพังครับ
<chuckles> ครับ
นะครับต่อมาตัว A
ครับ
ลมยางลมยางก็ไม่ต้องเติมกันทุกวัน
อืม
สองอาทิตย์ดูทียังได้เลย
ครับ
นะครับยางอะไหล่ก็ต้องมีด้วยนะครับเดินทางไกล
อืม
สูบลมไว้ด้วย
ครับ
บางคนไม่สูบลมเวลายางแบนก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเครื่องปั๊มลมก็ไม่มีนี่หมดสิทธิ์
อืม อื
นะครับไอ้นี่คือตัว
ม
A
ครับ
นะครับต่อไปตัว G
ครับ
แก๊สโซลีนก็คือน้ำมันเชื้อเพลิง
อืม
คิดว่าน้ำมันเชื้อเพลิงนี่ก็อาจจะเติมทุกวันนะฮะถ้าไม่ไม่ค่อยมีตังค์วันละร้อยสองร้อยแต่ว่า
ครับ ก็ยังดี
ถ้าจะให้ดีก็เติมให้เต็มถัง
ครับ
เอาแค่ตัดก็ได้เวลาไปให้เด็กเติมเอาแค่ตัดพอไม่ต้อง
อืม อืม
พ่นไปไม่ต้องบีบไปเรื่อยๆจนล้นนะไม่ต้องขนาดนั้น
อืม ครับ
แล้วก็อย่าให้มันผิดนะฮะรถเบนซินก็เบนซินรถดีเซลก็ดีเซลไส้กรองอากาศตรวจเช็คถ้าควันดำก็ดูกรองอากาศดูหัวเทียน
อืม ครับ อืม ครับ
นะแล้วเติมน้ำมันดีเซลก็ดู
อืม ครับ
นะครับปั๊มที่น่าเชื่อถือ
อืม
ปั๊มข้างทางขออย่าได้เติม
ครับ
นะครับเพราะว่ารถจะเสียหาย
อืม ครับผมอืม
นะและอีกตัวก็คือ O
ครับ
ออยน้ำมันหล่อลื่น
อ
น้ำมันเคืรื่องก็ไม่ต้องเติมกันทุกวันแต่ให้ข้อสังเกตว่าเติมน้ำมันเชื้อเพลิงก็ขอให้ดึงมาดู
ม ครับ อืม
น้ำมัน power น้ำมันเกียร์ออโต้พวกนี้เหมือนกัน
ครับผม
นะฮะมันไม่ยากครับ
ครับ
ในฐานะที่เราขับรถมันจะเกิดความมั่นใจตัวสุดท้ายคือตัว
อื ม
N
N
เสียงดังนะฮะซึ่งเราเคยพูดกันไปแล้วเสียงดังนี่ก็ทำให้เกิดความรำคาญ
อืม ครับ อืม
นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญคือ B Wagon ทำให้เป็นรถก่อนขับ
ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับนะฮะขั้นตอนง่ายๆนะครับเรียกว่าการตรวจดูแลรถของเรานะครับในกรณีที่เราจะเดินทางแต่ละครั้ง
ครับ ครับ
นะครับผมถ้าเกิดเดินทางใกล้ๆแล้วก็ตรวจกันแค่เฉพาะจำเป็น แต่ถ้าเกิดเราจะเดินทางไปไกลๆ
ครับ ครับ
อย่างช่วงที่เราจะพาครอบครัวของเราไปเที่ยวนะครับผมทุกชีวิตนะครับฝากไว้ที่คนขับแล้วก็รถของเรานั่นเอง
ครับ
นะครับอุปกรณ์ต่างๆครับอย่างที่อาจารย์บอกนะครับเตรียมไปให้พร้อม
ครับ
ตรวจเช็คก่อนเดินทางทุกครั้งนั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอบคุณมากๆครับกับอาจารย์ของเราในวันนี้ครับอาจารย์สมปองคงนิ่มครับขอบคุณครับ
ครับ
ในครั้งต่อไปครับท่านผู้ชมครับยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับที่เกี่ยวกับรถยนต์ของคุณนะครับซึ่งบางเรื่องนั้นคุณนั้นอาจมองข้ามไปก็ได้ครับสำหรับวันนี้ครับผมและอาจารย์สมปองนะครับพร้อมด้วยทีมงานคนคบรถลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
คบคนเขาว่าให้ดูหน้า ซื้อผ้าเขาว่าให้ดูเนื้อ คบรถมันยังคุมเครือหน้าเนื้อใจเสือรู้หน้าไม่รู้ใจ คบใครก็คบไปเถอะมิตรภาพจะเกิดถ้าเราจริงใจ คบรถคบเครื่องคบสบายคนคบรถนั่นไงดูได้ดูดี คน คบรถ คน คบรถ คน คบรถ คน คบคน รถกับคนอยู่กันสบายคน คบรถ คน คบรถ